บ้านข้าอยู่บนดอย
เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า
อยู่กลางพงพนา
อยู่ตามภาษาคนดอย
ข้าบ่รวยบ่จน
บ่เป็นคนสำออย
เกิดเป็นคนบนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
บ้านสู่อยู่ในเมือง
มุงกระเบื้องสีใส
บ้านข้าอยู่กลางไพร
มุงด้วยใบตองตึง
เจ้าช่วงล้านนาปาจิมวันนี้ วันนี้น้องอามจะพาท่านผู้ชมมาจิมอาหารเมืองล้ำๆซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองที่บ่เหมือนที่อื่นแน่นอน แล้วก็น้องอามก็บ่เคยกินมาก่อนกันตี้เนี่ยเจ้าแสนคำเทอเรศเจ้า
ซึ่งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
เจ้าท่านผู้ชมตอนนี้น้องอามก็นั่งอยู่กับคุณสมเจตศรีทองคำนะเจ้าซึ่งเป็นผู้บริหารแสนคำเทอเรศเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอามก็อยากจะบอกว่าแสนคำเทอเรศเนี่ยเป็นที่โด่งดังมากของจังหวัดเชียงใหม่บ่ใช่แค่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเป็นที่โด่งดังในระดับประเทศเลยเนื่องจากว่าทางแสนคำเทอเรศเนี่ยมักจะมีกิจกรรมเพื่อการกุศลช่วยเหลือสังคมเป็นอย่างมากมายเลยทีเดียว ก่อนอื่นเนี่ยอามก็อยากจะถามคุณสมเจตว่าทางแสนคำเทอเรศเนี่ยมีที่มาประวัติความเป็นมาเป็นไปอย่างไรพ้องเจ้า
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องเอ่อ ขอเล่าย้อนหลังไปก่อนเนาะ
เจ้าเจ้า
ฮ้านนี้มันปีหน้านี่ก็ครบซาวปีแล้ว
โอ้โหเมินมาก
นะครับที่ฮะที่เปิดมานะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของการเปิดร้านตรงนี้นะครับ
ๆเจ้า
มันจะมีที่มาของคำว่าระเบียงบ้าน
อื
เป็นร้านอาหารที่เรามีคอนเซปต์ของระเบียงระเบียงบ้านล้านนา
ม เจ้า
ซึ่งระเบียงบ้านของคนล้านนาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกิจกรรม เช่นผู้ชายเนี่ยก็จะมาจักสาน แม่หญิงเนี่ยก็จะทอผ้า
เจ้า
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เรานำเอาตรงนี้มาแล้วก็มาเป็นส่วนของการตกแต่งร้านภายในก่อนนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เก้าอี้นะครับ หรือว่าจานนะครับมันจะมีลักษณะของการสื่อว่ามันเป็นการจักสาน
เจ้า อืม
นะครับ อย่างเก้าอี้นะครับเป็นการจักสานนะครับเอ่ออย่างจานเนี่ยก็เป็นลายจักสานนะครับหรือแม้แต่กระเบื้องนะครับ
เจ้า อืม
กระเบื้องพื้นเนี่ยที่เราปูเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลายผ้าทอ ลายผ้าทอของอันตังเหนือ
เจ้า
นะครับ หรือแม้แต่สิ่งที่เรามาตกแต่งร้านนะครับ เพราะว่าจะเป็นรูปที่เป็น
อืม
อ่า รูปของการ อ่า ทอผ้านะครับ หรือภาพพิมพ์ที่เป็นภาพลายผ้า
เจ้า
หรืออุปกรณ์ที่ เอ่อ ใช้ทอผ้าแบบสมัยเก่า
อืมเจ้า
นะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่มาของคำว่า อ่า แสนคำเทอเรสนะครับ เทอเรสมาจากภาษาอังกฤษเนาะ
อืม เจ้า
แต่ว่าระเบียงเมืองแล้วก็เรามีเพลงหรือว่ามีดนตรีนะครับ แต่เป็นดนตรีเพิ่นฮ้องว่าสไตล์แบบอย่างไรอ่ะ
อ๋อ
เอ่อ เป็นเปียโนนะครับ แล้วก็ร้องเพลงในแนว classical opera ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาสาวปีที่ผ่านมามันก็มีการวิวัฒนาการของของเพราะว่าจะเป็นเรื่องของฮ้านก็ดี เรื่องของอาหารก็ดีนะครับซึ่งถ้าจะสรุปสั้นๆก็คือว่าในตลอดระยะเวลาสาวปีเนี่ยการพัฒนาการหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของอาหารเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพนักยิ่งขึ้น
เจ้า อืมเจ้า
ซึ่งเราจะเน้นในเรื่องของการ เอ่อ ข้าวที่เราใช้สำหรับบริการลูกค้าเสิร์ฟให้ลูกค้า
เจ้า
ฮ้านแสนคำเทอเรสที่เราเป็นฮ้านที่บ่เหมือนกับที่อื่นคือเรามีนาและเราปลูกข้าวของเราเอง
อื
นะครับ และการปลูกข้าวของเราเนี่ยเราก็จะเป็นการปลูกข้าวแบบอินทรีย์
ม อืม
โดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ เราทำปุ๋ยใช้เอง แล้วก็เก็บเกี่ยวโดยวิธีธรรมชาตินะครับ แล้วก็สีเองนะครับ ซึ่งข้าวที่เราเอ่อได้มาในแต่ละปีนะฮะ ปลูกได้ปีละครั้งอาศัยน้ำฝนนะครับ เราก็จะนอกจากเอามาเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วนะครับ เรายังเอ่อแบ่งส่วนหนึ่งไปในเรื่องของการเอ่อทำการกุศลเพื่อสังคม
แล้วตะกี้แอบกระซิบมาคือภาพที่อยู่ตังหลังน้องอาร์มนี้ก็คือเปิ้นมีตี้มาตี้ไปอย่างใดเดี๋ยวฮื้ออ้ายสมเจตเปิ้นช่วยเล่านิดนึงเจ้า
ครับ ได้ครับ คือภาพที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันจะเป็นภาพที่จะสรุปเรื่องราวของฮ้านแสนคำถึงหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับนาข้าวนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เอ่อข้างหลังน้องอัม
อืม
นะครับ คือจะเห็นจ้างนะครับ จะมีปีหนึ่งที่เราเอาจ้างเนี่ยมาไถนา
เจ้า
นะครับ
อ๋อใจจ้างไถนาเอามาค่ะอ๋อ
ใช้จ้างไถนาครับ ซึ่งเอ่อจ้างไถนาเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของชนเผ่ากะเหรี่ยงที่อยู่ที่อมก๋อย
อืมเพิ่งรู้นะ
นะครับบ้านนาเกวียนนะครับ
เจ้า
ก็มีจ้างอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เราก็เอาจ้างมาไถนา และในขณะที่ไถนาเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่าเรา เราต้องการทำข่าวหรือก็จะสื่อให้คนต่างชาติได้รู้ว่าเออข้าวของเราเนี่ยนะข้าวมันก็จะเป็นพืชที่เออเป็นพืชที่คู่กับเมืองไทย
อืม เจ้า
จ๊างก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยและจ๊าง
อืม
ส่วนใหญ่คนเหมือนคิดว่าจะทำได้
ใช่ใช่เจ้าแม่นเจ้า
นะครับทำได้แล้วมันก็เคยเคยทำอยู่แล้วนะครับเอามาไถนานะครับซึ่งมันจะเป็นการเริ่มต้นของฤดูการเพาะปลูกนะครับพอฝนหน้าฝนนั่นก่อนอ่า
อืม
อ่าชาวบ้านก็จะเอาน้ำเพื่อที่จะเอาเข้านาเนาะเตรียม
เจ้า
ไถนาเตรียมดินและหลังจากนั้นถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการปักดำนะ
ดำ
ชาวบ้านก็ปักดำนะครับอันนี้ถัดมาแหมหน่อยนี่ก็ข้าวเริ่มสุกละ
อ๋อ
ข้าวเหลือง นะครับเหลืองมีนกนะครับมากินข้าวเขาก็จะทำหุ่นไล่กามีปีหนึ่งเนี่ยเขาได้เชิญศิลปินมาประมาณซาวคนนะฮะ
เจ้า
ในในจำนวนซาวคนเนี่ยมีประมาณเอ่อสามคนเป็นศิลปินเอ่อที่ได้รับรางวัลศิลปาธรคือศิลปินแห่งชาติรุ่นเยาว์นะครับคือเปิ้ลมาดีไซน์หุ่นไล่กาตามไอเดียของเปิ้ลนะครับปกติเราจะเห็นแต่หุ่นไล่กาหุ่นฟางเนาะแต่นี่เปิ้ลก็จะเป็นหุ่นไล่กาเป็นมัมมี่ห้องนะครับเป็นจ้างเป็นมาเป็นเสืออย่างเงี้ยแล้วแต่เปิ้ลก็จะมีคำอธิบายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มเริ่มเกี่ยวละนะครับเกี่ยวเกี่ยวเสร็จปุ๊บนะครับตีเข้านะครับตีเข้าเอาเข้าไปเก็บเนาะอันนี้มันจะเป็นวงจรของ
อืม อืม เจ้าเจ้า โอ้ กัน
วิถีชีวิตของการทำนาของคนไทยเลย
อ๋อเจ้า
นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเออเปิ้ลก็จะมีการละเล่นรื่นเริงกันนะครับเขาก็จะมีนะครับเขาจัดคอนเสิร์ตในนาเข้า
อ๋อ
นะครับก็จะมีนะฮะมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตเขาจัดมาละสองปีละนะครับเขาจะใช้ฉากต่างๆเป็นภูเขา
เจ้า อื
นะครับแล้วก็มีดนตรีนะครับเป็นละครบรอดเวย์นะครับและ classical โอเปร่าแล้วก็มีการแสดง
ม เจ้า ก็คือว่าตังร้านนี่คือรูปภาพนี่สามารถสื่อถึงร้านได้ทุกอย่างเลย
สื่อได้ แม่นฮะ
ถ้าคืออยากรู้อย่างกับร้านคือมาดูรูปภาพนี้รูปเดียวกับฮูจบเลย
จบเลย ครับ
โอ้โหเป็นสิ่งที่แบบน่าอัศจรรย์ใจมากเลยเจ้าอำบอกแปลใจเลยว่านี่อย่างตังร้านแสนคำที่เปิ้ลถึงโด่งดังไปทั่วประเทศขนาดนี้เพราะว่าเปิ้ลมีจิตใจที่เอื้ออารีช่วยเหลือสังคมเยอะมากขนาดนี้นี่เอง
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้ตังร้านแสนคำเนี่ยยังตังไอ้สมเจตเนาะมีเมนูอย่างจะมาแนะนำตังคุณผู้ชมพ่องเจ้าวันนี้
ครับก็เลือกเอาเมนูเด็ดๆนะครับที่เวลาถ้าใครมาเนี่ยเราอยากจะพยายามให้เปิ้ลได้กินนะครับนอกนอกจากข้าวที่เราที่เราปลูกแล้วเราจะพยายามว่ากินข้าวของเราข้าวของเราปลูกนี่รับรองเลยรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้า สวยล้อทุกคนอยู่เนาะ
ครับมันจะเป็นเอ่ออาหารประเภทถ้าเป็นของกินเล่นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นปอเปี๊ยะสาลาย
<laughs> เจ้า ปอเปี๊ยะสาลาย
เป็นแท่งยาวๆนะครับบางคนก็ฮ้องปอเปี๊ยะดินสอ
ปอเปี๊ยะสาลายนี่คือมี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 ทีเด็ดอย่างใดในเมนูนี้
มันจะรูปทรงครับรูปทรงมันจะเก๋และแปลกนะครับคือแค่เห็นแค่เห็นรูปเนี่ยนะครับแค่เห็นภาพเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะอันนั้นน่ะคืออะไรอย่าง
อืม เจ้า อันเดียวอย่างใดเนี่ย พออู้มันก็บ่หันภาพเนาะ น้องอำก็ต้องแบบให้หันแต๊ๆละว่าเมนูอะน่ากินอืมแม่น
ครับเดี๋ยวต้องยกมาแล้วเนาะแล้วก็ ชิมกัน
เจ้าเราก็มาถึงช่วงชิมอาหารกันแล้วเรามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ข้างนอกร้าน แล้วก็ตั้งหลังของน้องอำกับอ้ายสมเจเปิ้ลนี่ก็คือเป็นทุ่งนาที่ไว้ปลูกข้าวแล้วก็สังเกตหันภูเขานี่ถ้ายังตรงนี้เนาะจะมีหันหอคำหลวงที่ราชพฤกษ์แล้วก็วัดพระธาตุดอยคำแล้วก็ตังปูนจะเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพของเราเดี๋ยวอย่างใดให้อ้ายสมเจเปิ้ลช่วยแนะนำไปทีละเมนูเลยดีกว่า
ครับ
เอาเริ่มจากอย่างก่อนดีเจ้า
ก็ ต้องเริ่มจากข้าวก่อนเนาะเพราะว่านี่เป็นข้าวของเราอะที่เราปลูกเองนะครับอันนี้จะออกเป็นสีแบบม่วงๆนะครับน้ำตาลม่วงซึ่งมันจะมีสองพันธุ์ก็คือข้าวหอมมะลินะครับกับข้าวก่ำดอยสะเก็ดแล้วเอาสีแล้วเอามาผสมกันแล้วก็หุงแบบข้าวเจ้าเนาะ
ข้าว อืม อืม เจ้า อืม
แล้วก็ของกินเล่นอันแรกนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือปอเปี๊ยะสาหร่ายนะครับข้างในจะเป็นเนื้อสาหร่ายกับเนื้อกุ้งนะครับสาหร่ายกับเนื้อกุ้งผสมกันนะครับทานกับน้ำจิ้มบ๊วยตรงนี้นะครับ
เปี๊ยะ อืม เดี๋ยว ลองชิมดูก่อนขอใจมือนะเจ้า
เอาเลยครับ อันนี้ต้อง
น้ำจิ้มบ๊วย
ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ
ขอบคุณเจ้า
แล้วก็ถัดมานี่ก็คือเห็ดหอมแดดเดียวนะครับจะเป็นเห็ดหอมที่เราทอดโดยใช้ส่วนผสมที่ให้มันมีความกรอบของแป้งและก็มันนุ่มในตัวของเนื้อเห็ดนะครับถัดมาก็คือยำขมิ้นขาวนะครับอันนี้ก็จะมีใส่แครอทนะครับแล้วก็มีเม็ดมะม่วงนะครับแล้วก็มีน้ำยำนะครับอันนี้จะรสชาติจัดจัดจ้านนิดหนึ่งนะครับ
อืม เจ้า อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะข้าวกล้องของเฮาที่เฮาปลูกนะครับผัดออเดิร์ฟเมืองอันนี้คือเมนูของร้านเลยนะครับเป็นอาหารจานเดียวซึ่งจะเป็นข้าวกล้องนะครับแล้วก็มีส่วนผสมนะครับแล้วก็ทานกับไข่ต้มลาบทอดแหนมไส้อั่วแคบหมูนะครับแล้วก็ผักเป็นเครื่องเคียง
อืม ผักลวก เจ้า
นะครับเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกหนุ่มนะครับซึ่งจะมีที่นี้ที่เดียวในประเทศไทย
แน่นอนนะ
ครับ ถัดไปนี่ก็เป็นข้าวซอยนะครับจะเป็นข้าวซอยเห็ดถอบอย่างที่บอกน้องอันไปตะกี้นะครับจะเป็นข้าวซอยที่เอ่อมีความพิเศษคือเนื้อของไอ้น้ำข้าวซอยเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้น
อืมเจ้า
สุดท้ายนะครับก็คือเซี่ยงไฮ้สาหร่ายผัดปลาเค็มนะครับ
แล้วก็เมนูต่อไปชิมเอาเป็นอะไรนะแนะนำ
ต้องต้องกินอันนี้ก่อนเห็ดหอมแดดเดียวเพราะว่าต้องกินตอนทอดใหม่ๆกรอบๆครับ
น้ำจิ้มของทางร้านมีสูตรเด็ดนะเจ้า
เด็ดครับเป็นสูตรแบบถ้าเป็นอันนี้มันจะออกแบบแบบสามรสอ่ะ
อืม
ครับ
อร่อย
คือลักษณะของอาหารนะฮะนอกจากเป็นอาหารที่เราทานแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอาหารตาตัวนะจะสังเกตดูนะครับบอกว่าจะเป็นภาชนะที่เรา present นะครับอันนี้จะเป็นภาชนะเออแหมแบบหนึ่งใบบัวนะครับอันนี้จะเป็นรูปเรือเนาะอันนี้จะเป็นพานนะครับอันนี้จะเป็นชามก๋วยเตี๋ยวแบบจีนมีตัวหนังสือจีนอันนี้ก็จะเป็นใบบัวแหมลักษณะหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะที่แบบเหมือนกับดินสออย่างที่ไอ้บอกไปนะครับ ยำขมิ้นขาว
ยำขมิ้น
ครับ
สมุนไพร
ครับ มันช่วยให้ระบบไอ้ย่อยอาหารเราดี
อืม หอมมากๆเลยค่ะ
ครับ
หอมขมิ้นแบบ เผ็ดนิดหวานหน่อย กลมกล่อม
อือฮึ
รสชาติใช้ได้ทีเดียวเจ้าอันนี้บอกออเดิร์ฟ
ข้าวผัดออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟ
ได้เลยครับ
เกิดเป็นคนบนดอย ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมื
บ่ต้องปรุงเลยเจ้า คือมันลำแล้วอ่ะ มันมีน้ำพริกหนุ่มมีผักจินดาแคบหมูไข่ต้ม เป็นถือว่าถ้าเกิดอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยเมืองเมืองเนี่ยคือมาที่นี่ที่เดียวคือไปหากินที่ไหนบ่มีแน่นอนต้องมาที่แสนคำเทอเรสที่เดียวเท่านั้น
อืม
ข้าชอบฟังเสียงซึ้ง ตึงตึงตะติดตึง ก็นี่ซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสี
คือปกติ ก็ ข้าวซอยหมูไก่เนื้อลูกชิ้น
บ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา
บ่เป็นคนเมืองเหมือนกันเนาะ
บ่มีโฮงหนัง
บ่เกิดคือว่าการที่เราเอาเห็ดถอบใส่กับข้าวซอย มันจะอร่อยได้ขนาดนี้อะเจ้าเดี๋ยวหลังต้องมาต้องลอง ข้าวซอย กินเมนูอาหารที่เป็นพื้นเมืองบ้านเฮาแต่ว่า มีดีไซน์การ ประยุกต์ที่แบบเมืองเกินไปคือเปิ้นเอามา mix and match ได้ลงตัวมากเลย ก็เจิญมาที่แสนคำเทอเรสเจ้าจั่งใดฮื้อช่วยแนะนำเส้นทางใหม่แหมรอบนึงเจ้า
ครับ เอ่อ สี่แยกพืชสวนโลกนะครับ
เจ้า
หลังจากนั้นก็ดูว่าหมู่บ้านในฝัน
เจ้า
นะครับ ซึ่งหมู่บ้านในฝันเนี่ยจะอยู่ห่างจากบริเวณสี่แยกพืชสวนโลก ประมาณ สองร้อย เมตร เข้ามาในหมู่บ้านในฝัน อยู่ชั้นสองของคลับเฮาส์ หรือว่าสโมสรนะครับของหมู่บ้านในฝัน เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า สาม แปด สาม แปด เก้า เก้า ศูนย์ แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก สาม หรือว่าถ้าบัตตันดูในเว็บไซต์ของฮ้านนะ ดับเบิลยู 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 แสนคำเทอร์เรส ดอท คอม หรือว่าหาดูใน Google ครับ
เจ้า บัดนี้ลืมนะเจ้า กินกับข้าวเมืองลำๆตี้บ่เหมือนกับข้าวเมืองที่อื่นต้องมาที่แสนคำเทอเรสเท่านั้นเจ้า วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจมากๆเลย ที่มาแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆแล้วก็อำบ่เคยกิน มาฝากให้น้องอาร์มแล้วก็ท่านผู้ชมในวันนี้ขอบคุณเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ